กินเลยลูกกินเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ แม่แม่พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมแวะมาหาเจ้าอ้วนครับ แวะมาหาน้องอ้วนเก้าชีวิตครับ อ้วนอีก อีกสี่ห้าวันไม่ได้เจอกันแล้วนะครับนะอ้วน พ่อย้ายจุดที่ทำงานแล้วนะครับนะ ขอให้อ้วนดูแลตัวเองนะครับนะ อีกสี่ห้าวันเราไม่ได้เจอกันแล้วนะอ้วนนะ ดูแลตัวเองนะอ้วน เพราะว่าย้ายที่ทำงานใหม่แล้วนะครับนะ ขอให้อ้วนดูแลตัวเองนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับนะ ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ้วนนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ วันนี้ผมแวะเอาอาหารเม็ดมาให้เจ้าอ้วนครับ เจ้าอ้วนที่โดนรถชนที่เขารอดจากการเสียชีวิตครับ ผมแวะมาหาเขา กินเยอะๆนะอ้วนนะ อีกห้าวันไม่ได้เจอกันแล้วนะครับนะ พอย้ายที่ทำงานแล้วนะครับนะ รักอ้วนนะ ขอให้อ้วนปลอดภัยนะครับนะ กินนะครับเออเขากินน้อยเขาไม่ได้กินเยอะหรอกเจ้าอ้วน ผมเห็นเขากินได้ผมก็ชื่นใจครับไหนจะไปไหน ดูแลตัวเองนะครับนะอ้วนดูแลตัวเองนะ พอไปก่อนนะครับนะอ้วนอ้วนครับ อืม <laughs> อ้วนอ้วนรักอ้วนนะ เนี่ยครับผม ผมทำ ทำเท่าที่ผมทำไหวครับ ผม ผมรักน้องๆเขาทำแล้วผมมีความสุขครับ ผมก็จะทำตลอดไปครับ เดี๋ยวดูหน้าอ้วนก่อนอ้วนดูหน้าก่อนอีอ้วนรูปหล่อครับโอ้ย <laughs> กินแล้วก็เดินตุ้ยใต้ตุ้ยใต้เจ้าอ้วนไม่กินเยอะครับ เขาเป็นกินนิดเดียวเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเรื่องมากเจ้าอ้วนอ้วนอีกห้าวันไม่ได้เจอกันแล้วนะพ่อย้ายที่ทำงานนะครับนะน้องอ้วนดูแลตัวเองนะครับนะ รักอ้วนนะรักอ้วนนะครับนะ อีกห้าวันไม่ได้เจอกันแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อแวะมาหาใหม่นะครับนะ ดูแลตัวเองนะอ้วนนะ รักอ้วนนะครับ